เอาสวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้เรามาดูเรื่องของการทำ Shop Drawing นะครับ ตัวอย่างตัวนี้จะเป็น Shop Drawing ของคานคอนกรีตเสริมเหล็ก แล้วก็เป็นแบบคานต่อเนื่องนะครับ เอาละครับ คราวนี้เรามาดูความหมายของคำว่า Shop Drawing ก่อนนะครับ Shop Drawing นี้จะเป็นแบบก่อสร้างที่เขียนโดย ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ทำการรับผิดชอบ ซึ่งส่วนใหญ่ก็คงจะเป็นผู้รับเหมาครับผู้รับเหมาก็จะทำการ ก่อสร้างเนี่ยที่ทำการก่อสร้างจะทำการเขียนแบบ รายละเอียดต่างๆนะครับ ที่จะทำการสร้าง แล้วก็นำเสนอต่อผู้ควบคุมงานนะเพื่อให้ผู้ควบคุมงานนะครับ อนุมัติการก่อสร้าง ซึ่งถ้าเกิดสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วไม่มีปัญหาใดๆ ไม่มีการปรับแก้ตัว Shop Drawing ตัว Shop Drawing ตัวนั้นก็จะกลายไปเป็น as built drawing นะครับฉะนั้นนักศึกษาก็จะต้องอได้รู้จักคำดังต่อไปนี้นะครับ ก็คือคำว่า Shop Drawing หนึ่งคำฮะแล้วก็ต่อไปก็คืออีกคำหนึ่งคือคำว่า as built drawing นะครับ สรุปก็คือ Shop Drawing เป็นการเตรียมที่จะสร้างนะครับ เป็นแบบก่อสร้างสำหรับเตรียมสร้างเขียนให้ละเอียดฮะ ส่วน as built ก็คือสร้างเสร็จแล้วครับ สร้างเสร็จแล้วโดยมากก็คือไอตัว Shop Drawing เนี่ยก็จะกลายไปเป็น as built เลยครับ ถ้าสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือขึ้นอยู่กับต้นทุนของงานก่อสร้างด้วยว่า ถ้างานก่อสร้างเราได้บวกต้นทุนของการทำแบบก่อสร้าง เราก็สามารถทำ as built หรือทำ Shop Drawing เพิ่มเติมได้นะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของการเซ็นสัญญาของงานก่อสร้าง เอาละแต่ยังไงก็ตามนะครับ เราก็จะมาดูกันว่าถ้าเกิดต้องการทำ Shop Drawing ของไอตัวคานต่อเนื่องทำยังไงนะครับ คราวนี้ผมก็จะยกตัวอย่างก็คืออันนี้เป็นของแบบบ้าน ครอบครัวไทยร่วมสมัย เป็นของครอบครัวไทยร่วมสมัย หมายเลขหนึ่ง อันนี้ก็เป็นของกรมโยธาธิการนะครับ อันนี้รูปก็ไปเปิดดูในไอตัว พี ดี เอฟ แล้วกันนะครับ คุณก็จะเห็นไปตัวแบบแปลนตัวนี้ ตัวนี้เป็นแบบแปลนจุดที่เราสนใจก็คืออแบบแปลนเนี่ยมันก็จะแสดง ว่า เราจะใส่คานเบอร์อะไรบ้าง เช่น บี สอง บี สี่ บี สี่ บี สี่ บี สอง อะไรแบบนี้เป็นต้นนะ คราวนี้ในตัวแบบ detail มันก็จะมีบอกว่ามีคานเบอร์อะไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่น หน้าตัดไอตัว บี หนึ่ง ครับ ก็จะมีขนาด สิบห้าคูณสามสิบ เซน แล้วเราก็ต้องใส่เหล็กบน สอง เส้น เป็นเบอร์ สิบสอง แล้วก็ใส่เหล็กล่าง สอง เส้นเป็นเบอร์ สิบสอง ใส่เหล็กปลอกเป็น อาร์ บี หก ทุกๆระยะ spacing สิบห้า เซนแบบนี้เป็นต้นนะ หรือ บี สอง ก็จะเหมือนกันฮะ แต่ บี สอง ตัวนี้ก็จะมีเหล็กเสริมพิเศษนะครับ เหล็กเสริมพิเศษก็จะเสริมกลางคานรับโมเมนต์บวก อันนี้ก็คือเน้นโมเมนต์บวก M บวก แต่ถ้าเป็นโมเมนต์ลบนะครับ บริเวณหัวเสาเราจะกลับเหล็กตัวนี้ไปขึ้นด้านบนแทนนะครับ ก็คือทำการกลับหน้าตัด กลับหน้าตัดบริเวณหัวเสานะครับ บริเวณหัวเสาด้านนั้นเดี๋ยวจะจะมาแสดงให้ดูในการทำ Shop Drawing ตัวนี้นะครับ งั้นแบบ detail มันก็จะให้มาแค่นี้ฮะ ให้มาแค่ว่า บี หนึ่ง บี สอง หน้าตาเป็นยังไง แต่ตอนทำงานจริงนะครับ คานมันจะมีความต่อเนื่องนะครับ ในตัวอย่างตัวนี้ผมจะยก ตัวอย่างก็คือ จะเป็นตัวลายนี้ครับ ลาย D ซึ่งคานลาย D จะเห็นได้ว่า มันใช้ตัวเบอร์คานคือเป็น บี สอง ดังนั้นผมก็จะยกเจ้าตัวหน้าตัด บี สอง ตัวนี้เอามาใช้งานนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมเห็นว่ามันมีตัวเหล็กเสริมพิเศษก็เลยเอาตัวเนี้ย มายกตัวอย่างในการใช้ด้วยนะครับ เอาละมาเริ่มกันดีกว่า ขั้นเตรียมนะอันดับแรกขั้นต้นที่เราจะเตรียมกันก็คือ เราสนใจเจ้าตัวคานลายนี้นะครับ ก็คือ บี สอง บี สอง แล้วก็ยิงคานลายตัวนี้ยาวเลย ต้องการทำเป็น Shop Drawing อันนี้จะทราบอยู่อย่างหนึ่งก็คือ บริเวณนี้ก็จะเป็นเสา เสา ซึ่งเสามันก็จะเป็นเสาแบบ มีเสาจากชั้นบนลงมา แล้วก็มีตอหม้อรับด้วย ดังนั้นเดี๋ยวเราก็ต้องวาดเสาชั้นบนชั้นล่างเลยนะครับ อันดับรับอันดับแรกก็คือลงเส้นกิจฮะ เราก็ต้องลงไอ้ตัวกิจลาย เส้นกิจนะครับ เราก็ลอกมาเลย อันนี้ผมก็วางรูปเทียบไว้นะครับ แต่ว่าเวลาเราทำงานจริงแล้วก็วาด ใครก็อาจจะใช้ปากกาวาด หรืออาจจะใช้แคดวาดก็ได้ก็แล้วแต่ อย่างผมนี่ก็ใช้ PowerPoint วาดนะฮะ อันนี้ PowerPoint วาดมันจะกระโดดดึบๆก็พอได้นะครับ PowerPoint ก็สามารถทำเป็นแบบ Shop Drawing คร่าวๆได้นะครับ มันก็พอขยับนะครับ ผมว่ามันก็มีความสามารถ แต่ถ้าเคยมีทุนก็ซื้อเป็น Visio ก็ได้นะครับ แต่ของผมจะใช้เป็น PowerPoint แทนแล้วกันนะครับ ถัดมานะครับ เราก็จะเขียนเส้นกรอบคานนะ อันนี้เจ้าตัวเส้นกรอบคานนะครับ มันก็จะมีไอตัวเสาด้วย มันก็จะมีตัวคานเป็นไอตัว บี สอง นี่ก็จะเห็นว่ามันตัวมีตัว บี สอง บี สอง งั้นคานก็จะยิงยาวเนี่ยอย่างที่เราเห็นนะครับ แต่ว่ามาตราส่วนที่เราใช้นะครับ แนวราบ เราจะใช้ หนึ่งต่อห้าสิบ แนวดิ่ง เราจะใช้ หนึ่งต่อยี่สิบ ครับ มันไม่เท่ากันนะครับ เพราะว่า detail มันเขียนลงไปไม่ได้ฮะ งั้นผมก็เขียนเส้นกรอบก็คือ สเกลด้านนี้จะเป็น หนึ่งต่อห้าสิบ ครับ ส่วนสเกลระยะด้านนี้นะครับ ก็คือจะเป็น หนึ่งต่อยี่สิบ ครับ คานตัวนี้ก็ หนึ่งต่อยี่สิบ มันก็จะพอดีกันนะครับ เอาละ เราก็มาเริ่มทำการเขียนต่อไปได้ครับ เขียนตัวเส้นขอบของคานเรียบร้อย ขั้นต่อไปที่เราเขียนก็คือ วางเหล็กเสริมหลักลงไปครับ ทีนี้คุณเห็นว่า เรามีเหล็กเสริมหลักก็คือเหล็กบน สองเส้นนี้ สอง ดี บี สอง เหล็กสองเส้นล่าง สอง ดี บี สอง เป็นเหล็กเมน ดังนั้นเห็นได้ว่าเราก็เลยทำการยิงเหล็กเมนเข้าไปฮะ นี่ฮะ เป็นตัวเหล็กเมน สองเส้นนี้ บนสองล่างสองนะครับ ก็ยิงวางลงไป แต่บริเวณริมนะครับ ตัวนี้เราจะเนื่องจากว่าเราคิดว่าเดี๋ยวมันจะถูกดึงนะครับ เราก็เลยต้องฮุกลงไปนิดนึงนะ แต่บริเวณนี้ผมคิดว่ามันรับแรงอัดก็น่าจะมีระยะฝังเพียงพอ ตัวนี้ผมจะไม่ฮุก แต่ถ้าใครกลัวก็อาจจะฮุกเพิ่มเข้าไปหน่อยก็ได้ครับ ก็แล้วแต่ละครับ ถัดไปนะครับที่เราจะใส่ก็คือเขียนบอกไปฮะว่า สองเส้น เบอร์สิบสอง ข้างล่างก็เป็นสองเส้น เบอร์ อาร์ บี สิบสอง เขียนลงไปโทษทีนี่ต้องเป็น ดี บี แล้วเพราะเดี๋ยวนี้ข้ออ้อยละเดี๋ยวนี้เบอร์สิบสองต้องเป็นข้ออ้อยอย่างเดียวก็คือเป็น ดี บี สิบสอง นะครับ ถัดไปนะครับเมื่อเขียนเหล็กเมนจบ งานต่อไปที่เราจะเขียนก็คือเป็นงานเขียนเหล็กเสริมพิเศษ เหล็กเสริมพิเศษก็คือเจ้าตัวเหล็กเส้นนี้ครับหนึ่งเส้น เบรกที่ L ส่วนแปด L ส่วนแปดคือตรงไหนครับ มันก็คือระยะ ตรงนี้ครับ L ส่วนแปด วัดจากขอบมาฮะ L ส่วนแปด ดังนั้นระยะที่เราวัดก็คือต้องเป็นระยะเน็ตฮะ ที่นี้ก็คือมันยาวสี่หักออกเสาข้างละสิบเซนสิบเซน มันจะเหลือ สามพันแปด มิลลิเมตร หรือ สามร้อยแปดสิบ เซน แล้วก็เจ้าตัวนี้ไปหารแปดนะครับ แล้วก็ลบสองข้างก็จะได้ความยาวของเหล็กเส้นนี้ออกมาครับ เมื่อเขียนเหล็กเส้นนี้ออกมาที่จะเห็นว่าตำแหน่งของมันนะ มันจะซ้อนอยู่ตรงนี้ พอเราเขียนเป็น Shop Drawing มามองไม่เห็นครับ มันหายไปเลยมันกลืน ถ้าเหล็กเสริมพิเศษอยู่เลเวลเดียวกันนะฮะ เราจะใช้วิธีคือเราจะต้องหักปลายนิดนึงครับ ของจริงก็คือไม่ต้องหักนะฮะ อันนี้ก็คือจริงๆอ่ะมันตรง จริงๆมันตรง แต่ว่าเราเขียนไว้ เขียนเพื่อแสดงครับ เขียนเพื่อแสดงเท่านั้นนะครับ ดังนั้นก็เขียนงอไว้แบบนี้แหละ แล้วพอเราเขียนซ้อนลงไปเราก็จะเห็นว่ามันกระดกปลายนิดหนึ่งฮะ มันซ้อนลงไป ให้รู้ว่าตัวนี้ก็คือเหล็กเป็นเหล็กเสริมพิเศษนะครับ แล้วเราก็เขียนบอกไว้พร้อมคำนวณความยาว ส่วนใหญ่ถ้าทำเป็น Shop Drawing ก็บอกความยาวไว้ด้วยนะครับ ถัดไปนะครับ เราก็จะเขียนเหล็กเสริมพิเศษของอีกช่วงหนึ่งครับ อันนี้ก็ใช้หลักการเดียวกันนะครับ ก็เบรกที่ระยะเจ้าตัว L ส่วนแปด ของช่วงนี้ แต่ว่าช่วงนี้จะเหลือเพียงแค่สองเมตรแปดสิบเซนนะ เพราะว่าอันนี้มันยาวสามเมตรครับ แล้วก็กระดกปลายนิดนึง แล้วหลังจากนั้นก็ซ้อนลงไปในตัวภาพ Shop Drawing ของเราครับ ทีนี้มันจะมีอยู่ว่า คานเราเป็นคานต่อเนื่องครับ มันจะต้องมีบริเวณนี้ฮะ ถ้าเราวิเคราะห์ bending moment บริเวณนี้จะรับเป็นโมเมนต์ลบครับ มันจะมีโมเมนต์ลบ ดังนั้นเหล็กรับแรงดึงจะอยู่แถวนี้ครับ อันนี้คือดึงฮะ ดังนั้นเราต้องใส่ไอ้เหล็กตัวนี้เข้าไปด้านบนด้วย เหล็กเสริมพิเศษตัวนี้จะย้ายกลับมาอยู่ด้านบนบริเวณโมเมนต์ลบครับ ดังนั้นก็ทำนองเดียวกันฮะ ใส่เข้าไปฮะ แต่ระยะตัวนี้นะครับจะวัดมาเท่ากับ L ด้านนี้เป็น L หนึ่งส่วนสาม ส่วนด้านนี้นะครับจะวัดเลยมาเท่ากับ A เป็น L สองส่วนสามนะครับ คำนวณจบก็ทดลงไปครับ ทดเป็นความยาว แล้วก็ซ้อนใส่ลงไปนะครับ เอาละครับ เรียบร้อยครับ แล้วก็ชี้บอกว่าเจ้าตัวนี้ก็คือ หนึ่ง ดี บี สิบสอง เสริมพิเศษ ยาวประมาณสองเมตรสี่สิบเซนนะ อันนี้ผมใช้วิธีก็คือผมจะบวกระยะจากเจ้าตรงด้านนี้ L หนึ่งส่วนสาม แล้วก็บวก ยี่สิบ เซนของเสา แล้วก็บวกในระยะตรงนี้นะครับ เสา ยี่สิบ เซน แล้วตัวนี้ก็ L สองส่วนสาม อันนี้ L net เป็น L หนึ่ง อันนี้เป็น L สอง ครับ แล้วก็คำนวณมาก็จะได้เป็นความยาวของเจ้าตัวนี้ครับ เป็นความยาวของเหล็กเสริมพิเศษ เอาละครับ พอเสร็จเหล็กเสริมพิเศษก็เขียนบอกมันไว้ด้านบนนะครับ ต่อไปเราก็ไล่เหล็กปลอกของ span แรก span แรกจะเป็น span ช่วงหนึ่งถึงสองครับ หนึ่งถึงสอง คราวนี้เรามีวิธีคำนวณนะว่า เราจะต้องใส่เหล็กปลอกที่ระยะก็คือจะเห็นได้ว่าปลอกของเราเนี่ยมันจะเป็นปลอกที่ระยะ สิบห้า เซนครับ ปลอกที่ระยะ สิบห้า เซน ดังนั้นปลอกตัวนี้เราก็จะเริ่มใส่กันนะครับ คำนวณกันก่อน ทีนี้เราจะมีระยะก็คือ L net ตัวนี้คือสามเมตรแปดสิบ เราก็เอาสามเมตรแปดสิบนะครับ ตรง ตรงสามเมตรแปดสิบของเราตรงนี้นะครับ ไปทำการคำนวณ หารด้วยตัวระยะ spacing โดยใส่หน่วยออกมานะครับ หน่วยตัวนี้ให้เป็นเซน อันนี้ก็เป็นเซน เซนตัดเซนนะครับ จะได้เป็นจำนวน n ปลอกออกมา ผมก็ตัดสินใจเลือกใช้อยู่ที่ ยี่สิบหก ปลอก แล้วปลอกแรกนะครับ จะเริ่มที่ศูนย์ ดังนั้นเราก็จะมีระยะเหลือเป็น n ลบหนึ่ง ยี่สิบหกลบหนึ่ง คูณด้วยระยะ spacing เซนติเมตร ก็จะได้ระยะออกมาอยู่ที่ สามเจ็ดห้า สามเจ็ดห้า เราก็เอา สามแปดศูนย์ ลบ สามเจ็ดห้า เหลือ ห้า เซน ดังนั้นนะครับ หารสอง เราต้องสตาร์ทเหล็กปลอกวงแรกที่ประมาณ สอง เซนครึ่งครับ แล้วก็ไล่ไปฮะ ไล่ไปทั้งหมดก็คือตกที่ ยี่สิบหก ปลอกก็จะได้เหล็กดังแสดงนะครับ เอาละครับ แล้วก็เขียนค่าลงไปครับว่าเราได้เหล็กปลอกก็คือ ยี่สิบหก ปลอก อาร์ บี หก แอส สิบห้า ครับ อันนี้ใส่เป็นหน่วยมิลนะครับ ตามมาตรฐานงานเขียนแบบตัวใหม่ ถัดมานะครับ เราก็เริ่มคำนวณตัว span เจ้าตัวด้านนี้ครับ ด้านสอง ขีดสองถึงขีดสาม ซึ่งจะได้ระยะเท่ากับ สามร้อย หัก covering สองข้าง ไม่ใช่ covering สิ ระยะเสาสองข้างออกมาฮะ อย่างละสิบ อย่างละสิบ เหลือสองเมตรแปดสิบ เอาเจ้าตัวนี้ไปคำนวณหาระยะปลอกฮะ สิบห้า ตัวนี้นะครับ ก็เป็นตัว spacing ของปลอก หรือเจ้าตัวนี้เองฮะ ระยะอันนี้หน่วยเป็นเมตร แต่ทีต่อไปเดี๋ยวผมต้องเขียนหน่วยตัวนี้เป็นมิลนะฮะ ต้องแก้หน่วยใหม่มันจะเป็นมิลลิเมตร เอาละครับ หาออกมาก็ได้จำนวน สิบแปด ปลอก ผมก็ตัดสินใจใช้ สิบเก้า ปลอก เช็คอีกทีครับ สิบเก้าลบหนึ่งคูณระยะ สิบห้า ได้ สองร้อยเจ็ดสิบ ทีนี้ผมก็เอา สองร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ระยะภายในมันจะเป็น สองร้อยแปดสิบ ลบ สองร้อยเจ็ดสิบ ผมก็จะเหลือระยะแกป สิบ หารสอง จะเหลือข้างละ ห้า ครับ ปลอกตัวนี้ผมจะเริ่มสตาร์ทที่ระยะ ห้า เซนครับ แล้วก็วาดไปที่ทุกๆ สิบห้า นะครับ แล้วก็ใส่จำนวนไปทั้งหมดทั้ง สิบเก้า ปลอกครับ แล้วก็เขียนภาพอธิบายลงไปครับ เอาละครับ เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยก็จัดรูปใหม่แล้วก็เขียนบอกว่าระยะ หนึ่ง หนึ่ง ก็คือเป็นระยะบริเวณ center หนึ่ง หนึ่ง เป็น center ให้ให้ใส่เหล็กตามนี้ ส่วนตัวระยะอีกอันหนึ่งคือระยะสอง สอง บริเวณหัวเสาให้ใส่เหล็กตามนี้ฮะ กับเหล็กล่างขึ้นเหล็กบนครับดังนั้นเห็นได้ว่าหน้าตัดตอนที่เรา เห็นแบบมาเนี่ยมันมีหน้าตัดเป็นตัวเดียว แต่พอเรามาทำ Shop Drawing จริงเนี่ยเราจะต้องเขียนทั้งบริเวณโมเมนต์บวก แล้วก็เขียนบริเวณโมเมนต์ลบครับ ก็จะสมบูรณ์แบบเป็นไอตัว Shop Drawing นะครับ แล้วเราก็เอาไปใส่รายงานอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็ Copy ไปแปะไว้รายงานก็ปริ้นเป็น Shop Drawing อันนี้ก็อาจจะไปเขียนรายละเอียดต่อมาเพิ่มเติมเป็น header header อะไรก็ว่ากันไปนะครับ ส่วนต่อไปนะครับ เราก็อาจจะเอาเหล็กพวกนี้ไปถอดนะครับ ว่าเป็นเหล็กยาวเบอร์อะไร เหล็กล่างเบอร์อะไร แล้วก็เป็นเหล็กเสริมพิเศษหนึ่งเหล็กเสริมพิเศษสอง แล้วก็เหล็กไอตัว top bar นะครับ มันก็จะมีเหล็กตัวเบอร์หนึ่งเหล็กเบอร์สอง แล้วก็เหล็กเบอร์สาม เหล็กเบอร์สี่ เหล็กเบอร์ห้า แล้วก็บอกว่าแต่ละตัวเนี่ยตัดยาวเท่าไหร่ ระยะ A B A อันนี้ยาวเลยเส้นตรงง่ายมาก A แล้วก็บอกว่าปอกฮะ แล้วเขียนว่าปอกเอากี่วง อันนี้ปอกก็นับทุกวงลงมาฮะ แล้วก็เขียนบอกระยะ แล้วก็บอกว่าเอากี่เส้นนะ อันนี้ก็เอาสองเส้น อันนี้เอาสองเส้น อันนี้เอา หนึ่งเส้น อันนี้หนึ่งเส้น อันนี้หนึ่งเส้น ปอกอันนี้ก็คือยี่สิบหกบวก สิบเก้า แล้วก็บอกความยาวปอกแต่ละเส้นนะครับ ก็จะเป็นตารางก็ไปทำไอตัว rebar schedule อีกทีหนึ่ง ส่วนในตัวการทำ rebar schedule นะครับ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวไว้ใช้ทำคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ การทำ rebar schedule เพื่อถอดเป็นตารางงานเหล็กอีกทีนึงนะครับ อันนี้ก็ให้นักศึกษาไป ลองฝึกเขียนดูแล้วกันนะครับ อันนี้เรามาดูโมเดลฮะ ถ้าเราเอาไปปั้นเป็นโมเดลนะครับ เราก็จะเห็นภาพดังแสดงดังนี้นะครับ นี่ก็คือเป็นภาพไอ้โมเดลสามมิติที่สร้างด้วยตัว FreeCAD นะครับ เดี๋ยวเราไปดูภาพโมเดลสามมิติกันครับ เอาละครับ ตัวนี้ก็เป็นโมเดลที่ผมปั้นด้วยตัว FreeCAD นะครับ ก็เห็นได้ว่าผมก็จะวางไอ้ตัวระยะตำแหน่งเหล็กเสริมนะครับงั้นเห็นว่า เหล็กบน ตัวนี้ผมยิงยาวเลยเพราะว่ามันเป็น เหล็กคู่บน สิบ เมตรพออยู่แล้ว เหล็กล่างยิงยาวเลยครับ แต่ถ้าเรามีเหล็กไม่พอเดี๋ยวต้องคิดระยะทาบระยะต่อยครับ ส่วนเหล็กน้ำเงินตัวนี้เป็นเหล็กเสริมพิเศษครับ ตรงนี้นะครับก็คือเหล็กหนึ่งฟรีสิบสองเป็นสีน้ำเงิน span สามเมตรตัวนี้ก็เป็นเหล็กหนึ่ง เบอร์ ดี บี สิบสอง ส่วนหัวหัวเสาตัวนี้ก็เป็น เหล็กน้ำเงินตัวนี้ฮะก็เป็นเหล็กหนึ่งเส้น เสริมพิเศษอยู่หัวเสานะครับ อันนี้ก็ยาวไปข้างละ L ส่วนสามของด้านนี้ อันนี้ก็ยาวไปข้างละ L ส่วนสามของด้านนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นโมเดลสามมิตินะครับ ส่วนปอกก็ใส่ที่ทุกระยะ สิบห้า เซนครับ อันนี้ก็ไปลองปั้นดูครับ เอาละครับคราวนี้ก็ไปลอง นักศึกษาก็ไปลองทำดูนะครับ ต้องทำ Shop Drawing แล้วก็ไปหัดทำโมเดลเหล็กเสริมสามมิติดูนะครับ เอาละครับ จบตัวอย่างสำหรับการทำ Shop Drawing สำหรับคานคอนกรีตเสริมเหล็กแบบคานต่อเนื่องนะครับ อันนี้ก็อยากให้นักศึกษาครับไปลองฝึกฝนสร้างเป็น Shop Drawing ดูนะครับ มันก็จะเป็นพื้นฐานของการทำประมาณราคาต่อไปนะครับ ก็คือมันจะเอาไปทำเป็นในตัว bar rebar schedule หรือจะเป็นเทคนิคก่อสร้างนะก็คือเอาไปเขียนแบบงานก่อสร้าง หรือคุมงานก่อสร้างเนี่ยฮะต้องมีพื้นฐาน แล้วก็ที่สำคัญก็คือการออกแบบคอนกรีตเสริมเหล็กครับ ถ้าเราสามารถเขียน shop ได้ เราก็ออกแบบเป็นฮะ อันนี้ก็ต้องลองไปฝึกดูแล้วกันนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ